คุณยายดีใจไหม
ค่ะดีใจค่ะ
หลานได้แล้วของขวัญชิ้นแรกเนอะ
ค่ะ
เขาก็จะไปทำอะไรอะไรต่างๆ
ค่ะ
ที่เขาต้องการได้เนอะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ของหลานใช่ไหมล่ะแต่เขาจะลำบากเบรกไม่มี
จ้า จะเบรกไม่มี
เบรกไม่มีไปก็ลำบากแต่ว่าแล้วทุกวันนี้ใช้อยู่ไหมครับ
ใช้ไม่ได้เลยค่ะ
ใช้ไม่ได้เลยเอาจอดทิ้งไว้เลย
จอดไว้อย่างนั้นแหละ
จอดไว้อย่างนั้นแหละ
เวลาเข้าไปเขาก็ใส่ตะกร้าหมาก
อ่า
ตะกร้าแล้วก็
อ๋อตะกร้าหมากนี้ไป
จูง จะก็จูงเดิน
เอาจูงไปเฉยๆให้รู้ว่ามีแต่แต่เจ้าคันใหม่โอเคไหมล่ะ
จ้า
สวยเลยไหม
จ้าเขาจะ
สวยแค่ไหนสวยแค่ไหนฮะ
ก็สวยค่ะสวยมากเลยค่ะ
สวยเลยนะสวยมากเลยนะ
ค่ะ
แล้วคุณยายเลือกจักรยาน แทนเก้าอี้นวดซึ่งคุณยายต้อง ปวดเมื่อยตัวนะให้หลานก่อนเลยเหรอ
จ้า ค่ะต้องเขาจำเป็นต้องใช้จักรยานค่ะเพราะเขาต้องไปโรงเรียนต้องต้องปั่นจักรยานไป
เนาะ อ่ะแล้วตกตกลงทุกวันนี้ก็ไปยังไงล่ะครับ เดิน
มอเตอร์ไซค์ส่งหรือเดินถ้านี่ก็เดินไปก็
เดินไปมอเตอร์ไซค์ใครขับไปล่ะครับ
ขึ้น ขึ้นรถกับ
ขึ้นรถ
ลุงก็ได้ค่ะ
ลุงไปแต่ถ้าอย่างนี้ก็ไปเองได้
จ้ะ จ้าอย่างนี้ไปเองได้
โอ้โหความรักยิ่งใหญ่มาก ตอนนี้ถือว่าบ้านก็ฐานะไม่ดีใช่ไหมครับ
จะไม่ดีหรอกครับอันฐานะไม่ค่อยดีหรอกค่ะ
หลักๆรายได้มันมาทางไหนล่ะครับ
มาทางรับจ้างเขา
รับจ้างทำอะไรบ้างครับ
ลูกก็ทำก่อสร้างอย่างเงี้ยก็
อ๋อลูกทำก่อสร้าง
จ้า
ทำก่อสร้างได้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 เป็นวันใช่ไหมฮะ
จะเป็นวันจ้ะ
อ่าเป็นวันอ๋องั้นแสดงว่าคุณเจก็เป็นรายได้หลักเลยสิ
โอ้ย ค่ะเขาเล่นดนตรีได้เขาก็มาแบ่งอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นรายได้หลักเลยเนาะ
จ้ะแบ่ง
นะก็แสดงว่ามีมีมีได้ไม่มากแล้วแล้วไอ้ที่ปวดเมื่อยไม่สบายอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นมานานหรือยังครับ
เป็นมานานแล้วแต่ก่อนไปทำก่อสร้างก็แบกปูนอย่างเงี้ย
อ๋อคุณแม่ก็ไปก่อสร้างด้วยเหรอ
จ้ะเป็นค่ะ
โอ้แบกปูนเนี่ยนะ
จะแบกไปข้างหลังเนี่ย
อันนั้นน่ะสิมันแดดร้อนฝนต่างๆนะแล้ววันหนึ่งไม่รู้กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงฝุ่นฝนอะไรเต็มหมดเลยนะ
จ้ะก็เอาผ้าคลุมหน้าแล้วก็
นั่นน่ะสินะอย่างที่เราเห็นคนก่อสร้างทั่วไปนะ
จ้ะจ้ะ
นะเอาแล้วมันไหวเหรอเคยไปล้มเล้มอะไรไหมล่ะ
ก็ไหวอยู่ค่ะ
นะ
จ้ะ
โรคภัยไข้เจ็บ
กระดูก
มีแถมมาอีกไหมฮะ
จ้ะกระดูกข้างความดันจะเป็นค่ะ
กระดูก เอาเป็นความดัน
จ้ะ
กระดูกข้างหลังทำไมนะฮะ
ความหลังเบี้ยวมันเบี้ยวจ้ะมันงออย่างเงี้ยค่ะ
เบี้ยว มันงอแล้วแล้วแล้วคุณแม่เจ็บไหมครับ
งอเรา เจ็บ
ตอนนี้ล่ะ
จ้ะแต่ก่อนก็ไปแบกปูนก่อนไงค่ะแล้วก็มามาล้มทับอีก
อ๋อมันมีเหตุ อ๋อเนอะ
ก็เลยมันก็เลยเจ็บ เจ็บ
คนเวลาไม่มีเงินเนี่ยหรือเงินน้อยๆเนี่ยมันจะแถมนู่นแถมนี่อะไรเต็มไปหมดเลยนะ
เจ็บ จ้า จ้า
เกิดแก่เจ็บตายนี่ก็ถือว่าธรรมดานะแต่คนที่มีเงินมีทรัพย์มันก็ไปบรรเทาได้ ไอ้คนที่ไม่มีทรัพย์
ก็
ป่วยนะคุณเจ
ลำบาก
ก็ใช้ทนเอา
จะทนเอา
ไม่เป็นไรแล้วยิ่งจำเป็นจะต้องใช้เงินที่จะต้องไปการศึกษาอาหารลูกนะขนมลูกของเล่นลูก
จ้าจ้า จ้า
ไม่เป็นไรหรอกแม่ทนได้ แม่ปวดนิดเดียว
จ้าก็
ทั้งทั้งที่ปวดใจจะขาดซื้อของเล่นให้ลูกดีกว่าให้เขามีความสุข นะแม่นะ
จ้ะ
แม่นอนร้องไห้บ่อยๆไหม
ก็เคยนะคะเคยคิดว่าคนอื่นเขา เขา เขาก็ฐานะเขาดี เขาทำยังไงถึงเขาได้ดี
อืม อืม
เขาไม่อดไม่อยากเงี้ย
อืม
แต่ตัวเองทำยิ่งทำยิ่งลำบากเงี้ย
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
จ้ะ
แล้วแม่แม่แม่ทำให้
มัน
ให้มีกำลังใจยังไงล่ะครับ
ก็มีลูกหลานคอยอยู่
อื
ก็เลยมีกำลังใจนะ
ม โอ้สำคัญเลยนะเนี่ยก็จะเป็นความชุ่มชื่นหัวใจนะเป็นกำลังใจ
สู้ยังไง จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เออได้ตรงนี้ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูกๆทำลงไปเนี่ย เหมือนไม่ได้ให้อะไรแม่นะแต่ให้เยอะเลยเนาะใช่ไหมฮะอ้าวเนี่ยต้องฟังแล้วก็จะได้รู้เลย
จ้ะ
อ่ะมา พร้อมครับกล่องคำถามจาก เอ ไอ เอส Next G มาละมาละ เสียงปรบมือนี่ข้างหน้าข้างหลังนี่ลูกหลานนี่ให้คุณแม่อยู่ อ่านว่าอะไรครับ
กลม
กลมเออแล้วจะคิดยังไงดีล่ะเอาไหม แม่แม่คิดไปถึงอะไรดี เออ เออ
คิดว่า
เออเออ
กลมก็คืออะไรกลมอะ
นั่นน่ะสิเออแม่แม่คิดยังไงแต่นี่ยังไม่ได้ถามนะ
อืม
ถามแต่ว่าแม่จะเลือกไอไออันนี้ไหม
เอาไหม เอา เอา
เอาเหรอเอาเอาแล้วแต่แม่เลยโอ้โหบ้านนี้บ้านบ้านบ้านแบบมั่นใจบ้านแบบเออกองเชียร์เชียร์ใหญ่แล้วเอาแล้วแต่เลยดังๆเลยปังเลยกลมเลยเอาเลย โอ้โห บ้านนี้ท่านผู้ชมต้องตามดีๆเลยมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เลยนะตามไปด้วยกันกลม แล้วมันจะคืออะไรก็ไม่รู้มันก็ไม่แบนมันก็ไม่ยาวนะกลมมันจะคืออะไรนะ
จ้ะ จ้ะ
ลองดูซิว่าจะถามจะอะไรฮะนี่อะไรฮะ
ก็ดวงจันทร์จ้ะ
คุณคุณคุณแม่เห็นเป็นอะไรฮะ
เหมือนดวงจันทร์
ฮะ
เหมือนดวงจันทร์
ไม่ชอบดวงจันทร์หรือชอบพระอาทิตย์
ชอบดวงจันทร์
ชอบดวงจันทร์ทำไมชอบดวงจันทร์ล่ะครับ
ก็ดวงจันทร์มัน
เหมือนเหมือนแม่ดีนะ
ดู มองแล้วมันสบายใจดีจ้ะ
สบายใจสวยอย่างกับดวงจันทร์ อะไรเงี้ย
<laughs>
เอานะลองดูครับดูคำถามแล้วนะคำถามแล้วนะครับอ้าวเหตุการณ์ต่อไปนี้ เกิดในวันพระจันทร์เต็มดวงใช่หรือไม่พระจันทร์เต็มดวงไม่เคยเห็นใช่ไหมครับ
จ้ะ เคยเห็นจ้ะ
เอ่อทางพระเขาเรียกอะไรแม่ไม่รู้ไหมฮะพระจันทร์เต็มดวงก็คือวันอะไรฮะ
วัน วันพระ
วันพระก็ได้
วันพระก็ได้ก็วันขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ย
เออ แม่ไม่ธรรมดา นะอ๋อขึ้นสิบห้าค่ำเลยนะ
จ้ะ
ก็เป็นวันเพ็ญใช่ไหม
เป็นวันเพ็ญ
อ้าวเดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์มาทีละเหตุการณ์นะมีสี่เหตุการณ์ว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นในวันพระจันทร์เต็มดวงใช่หรือไม่ พอได้นะ
กำลัง
เหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้
จ้ะ ไม่รู้จ้ะ
ไม่รู้นะจะเริ่มแล้วนะ
จ้ะ
อ้าวเหตุการณ์แรกครับมาเกิดในวันพระจันทร์เต็มดวงใช่หรือไม่ วันอะไรครับแม่อ่านสิครับ
วันไหว้พระจันทร์
วัน วัน ไหว้พระจันทร์
จ้ะ
วันไหว้พระจันทร์เกิดในวันพระจันทร์เต็มดวงใช่หรือไม่ แม่นี่ก้อนอะไรฮะ
ขนมค่ะ
ขนมอะไรฮะ
ขนมเข่ง
ขนมเข่ง
ก็
ขนมไหว้พระจันทร์
ขนมไหว้พระจันทร์จ้ะ
ขนมไหว้พระจันทร์คุณแม่แม่แม่เคยกินขนมไหว้พระจันทร์ไหม
จ้ะ อ๋อไม่เคยจ้ะ
ไม่เคยเลยโอ้แม่ไม่เคยคุณแม่ก็เลยไม่รู้จัก
จ้ะ ไม่รู้จัก
นะพอวันไหว้พระจันทร์เขาก็จะมีการให้ขนมไหว้พระจันทร์กันแม่จะคิดยังไงดี ไม่รู้จักเลยเนาะ
จ้ะ
โอ้แม่คิดว่าจะใช่ไม่ใช่ก่อนอย่าเพิ่งตอบนะ
ถ้าไม่ใช่เขาจะว่าวันไหว้พระจันทร์อะไรเนี่ย
อ่ะ เออถ้าไม่ใช่จะวันไหว้พระจันทร์เหรอเออ เมื่องั้นแม่คิดว่าถ้าไหว้พระจันทร์พระจันทร์ต้องน่าจะเป็นยังไงฮะ
น่าจะ ก็น่าจะน่าจะเต็มดวง
น่าจะเต็มดวงจะได้ให้มันไหว้มันเต็มที่ ตอนนี้แม่คิดว่า ไหว้พระจันทร์นี่พระจันทร์เต็มดวงไหม
ตอนนี้คิดว่าน่าจะใช่นะคะ
แม่จะกดไหม
กดเลย
เอาแล้วแต่แม่เลยเอาเลย เอาเลย เอาละกดแล้วกดเลยเอาละกดเลยเอาละ ที่บ้านก็มีแต่ป้าม่อมเอายายม่อมใช่ไหมยายอะไรนะ
เจหุ
ยายฮู
<laughs>
ยาย
ยายอด
ยายโอ๊ตไม่มีคนจีนไม่มีเฮียเต็กเฮียซุย
จ้าไม่มี
อาหมวยส้อยตีอะไรไม่มีเลย
จ้าไม่มีจ้ะ
แต่เขาไหว้พระจันทร์เนี่ยเราเคยได้ยินเหมือนกัน
เคยได้ยินจ้ะเคยได้ยิน
เพราะฉะนั้นการไหว้พระจันทร์ก็น่าจะไหว้พระจันทร์เต็มดวง
เต็มดวงจ้ะ
กดไปแล้วนะ เปลี่ยนไม่ได้นะเอามือจับมาลูกและหลานเอาไว้เพราะเราทำเพื่อหลานมาเอาละครับวันไหว้พระจันทร์นะฮะ พระจันทร์ก็ต้องเต็มดวงสิไม่งั้นจะไหว้ทำไมต้องถูกเท่านั้นนะครับถูกไม่ถูกถูกไม่ถูกถูกไม่ถูก หลานถูกไม่ถูกถูกนะต้องปล่อยพลังหน่อย ถูกได้ไหม ถูกถูกมองจักรยานไว้เอาให้หลานให้ได้ถูกถูก อ้า ถูก อ่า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 รับรับรับแม่รับ
<laughs>
แตะแตะเอ้ย
แตะแตะแตะ ต้องไปอยู่กับหลานนะ
ต้องอยู่กับหลานวันไหว้พระจันทร์เราจะไหว้จักรยาน
<laughs>
นะดีไหม
ถ้าถ้าถ้าไหว้ให้ได้ก็ต้องไหว้
เออถ้าไหว้ได้ก็เอาเลยนะ
จ้ะ
ถ้าไหว้ตรงไหนได้ฉันจะเอาเลย
อ่ะ
แล้วจักรยานแม่จะไปจอดตรงไหนอะที่บ้าน
จอดหน้าบ้าน
เอาตรงหน้าบ้านแล้วคนก็เห็นแล้วสิเอาคนมาทักเอาจักรยานทำไมมันใหม่อย่างเงี้ยแม่จะตอบไงอะ
เอามาจากรายการของ
อันแน่
คุณปัญญานะ
อันแน่ คนข้างบ้านชื่ออะไรคนข้างบ้านชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อยายหุยายอดนี่แหละค่ะชื่อยายนะ
อ๋ออย่าหูอย่าออดแม่ ไม่รู้จักหน้าแต่ดังใหญ่แล้วหนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วมามามาแม่มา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 ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดตามปฏิทินจันทรคติ
แปด
จีน จีนกับไทยอาจจะไม่ค่อยตรงกันแต่เขาก็มีนี่ตามประเพณีจีนของเขา
จ้าไม่ตรง
หนึ่งแล้วนะแม่อีกสองเอง
อีกสองเหรอคะ
เอออีกสองอ่ะไปหนึ่งแล้วนะมาเหตุการณ์ต่อไปครับเกิดในวันพระจันทร์เต็มดวงใช่หรือไม่ อะไรครับ รับอะไรครับ
บั้งไฟพญานาค
ไฟพญานาคเออบั้งไฟพญานาคแม่เคยได้ยินคำนี้ไหมฮะ
ก็ก็เคยกับ
เคยได้ยิน
เคยจ้ะแต่
เคยได้ข่าวไหม
จ้าเคยได้ข่าวอยู่
ทุกปีมันก็จะมีข่าวใช่ไหม
จ้ะ
บั้งไฟพญานาคแล้วแม่เคย เห็นไหมหรือว่าได้ข่าวว่ามันยังไงเออ
ไม่ไม่ ไม่ไม่เคยเห็นตัวบั้งไฟ
แล้วแม่ได้ข่าวว่ายังไงครับ
ได้ข่าวว่า
ว่าเออว่ายังไง
เขาไปมีประเพณีบุญบุญบั้งไฟ
อประเพณี อ่า
ทาง ทางยโสอย่างเงี้ยทางจังหวัดยโสธรนะคะ
แต่ถ้าบั้งไฟพญานาคแปลว่าอะไรเฮ้ยผุดขึ้นในน้ำเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาจากไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมใช่ไหมที่ได้ข่าวอ่ะ ใช่ไหม
จ้ะ
หนองคาย
อ๋อ
ที่หนองคายที่หนองคายใช่ไหมฮะแม่น้ำโขง อืม จึงถามว่าบั้งไฟพญานาคนี่ไงผู้คนไปดูนี่ไง โอ้ เกิดวันพระจันทร์เต็มดวงใช่หรือไม่ แวบแรกแม่คิดว่าใช่ไม่ใช่
น่าจะใช่นะคะ
น่าจะใช่ แม่มีแวบหลังใครมันปั๊บปั๊บปั๊บอะไรหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ฮะ แม่กดเลยไหม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกดแล้วเว้ย ไม่รู้เรื่องนะโผล่ไม่ยอมโผล่ทอนก่อนนะนะเพราะอะไรนะแม่กดเลยอะ ยังไม่ได้คิดยังไม่ได้วิเคราะห์อะไรเลย
ก็ ก็คิดว่าจะ
คิดว่าจะใช่เพราะอะไรครับ
คิดว่าจะ ก็คิดว่าจะเกี่ยวกับ
เออฮะ
กับพระจันทร์นี่แหละ
เกี่ยวกับพระจันทร์เนี่ยฮะ
ค่ะก็คิดว่า
อ่า
ก็คงจะเป็นวันที่สำคัญเขาถึง
อ่า
เขาถึงว่าเป็นบั้งไฟพญานาค
อ่าแล้วทำไมพระจันทร์ต้องเต็มดวงแล้วล่ะฮะ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าประประเพณีเขาเป็นอย่างนั้นมั้งคะ
อ่า ไม่ไม่เต็มไม่ได้เหรอฮะ อ่ะความคิดแม่นะความคิดแม่ความคิดแม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าเปลี่ยนไม่ได้แล้ว
ก็
เพราะเป็นความคิดเฉย
ก็ ก็คงจะเกี่ยวกับพระจันทร์
ๆอ่า
เต็มดวงนี่แหละ
ต้องเต็มดวงเลยใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
มันก็มันจะมาทำทำไมอย่างนี้ให้มันต้องยิ่งใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ เนอะถูกไหมแม่
ไม่รู้ค่ะ
อ่าตรงนี้ไม่รู้นะแต่มันเปลี่ยนไม่ได้เลยเอาส่งพลังต่อเลยนะครับเอามาบั้งไฟพญานาคนะเกิดขึ้นในวันพระจันทร์เต็มดวงตอบมาแล้วว่า
ใช่
ใช่นะครับใช่นะครับถูกไม่ถูกถูกไม่ถูกถูกไม่ถูกถูกด้วยนะ ถูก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 จักรยานถูกถูกอ้า ทุบลงไปแล้ว โอ้ย
ทุก
บอกอะไรกับแม่บอกอะไรกับบอกอะไรกับยายดีบอกอะไรกับยายดี
อยากได้จักรยานใหม่
อยากได้จักรยานใหม่
ก็อยากได้จักรยานใหม่
เนอะ เนอะทำไมยายรักหนูเพราะอะไรครับ
เพราะหนูช่วยยาย
เพราะหนูช่วยยายหนูช่วยอะไรบ้างลูก
เก็บมะเขือขายผัก
เก็บมะเขือแล้วตอนนั้นแดดร้อนไหมลูก ร้อนนะแล้วทำไมหนูถึงทนได้ล่ะลูก
ก็ทนครับ
ก็ต้องทนนะนะหนูสงสารยายไหม สงสารยายเนอะเขาก็อยู่กับยายตลอดเนอะความผูกพันทางด้านนี้สองนะนะคุณยาย มันดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นแล้วค่ะ
ดีขึ้นแล้วนะจากที่ว่ามันไม่มีโอกาสอะ อีกสองข้อเนี้ย ถูกหนึ่งก็ได้แล้ว มีข้อมูลเพิ่มเติมไหมนี่ เกิดในวันออกพรรษาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
จ้ะ
นะเคยได้ยินหนังไหมสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
จ้ะ
นะ
เหลืออีกเพียงแค่สองข้อเท่านั้นเองเลยครับถ้าคุณยายสำนวนตอบถูกก็จะคว้าจักรยานไปให้น้องเบนเทนได้ปั่นไปโรงเรียนอย่างที่หวังไว้แล้วมาร่วมเอาใจช่วยให้คุณยายทำสำเร็จกันนะครับ